ถ้าเราย้อนกลับไปที่ผมเคยพูดบ้างนะเอาสั้นๆแล้วกันนะครับว่าหุ้นลงมาหกร้อยจุดเนี่ยแล้วทำไมมันถึงไม่หลุดพันหนึ่งอันนี้คำตอบ
อ่า
มันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันลงมาจากหุ้นห้ากลุ่มใหญ่แค่นั้นเองปูนใหญ่ทั้งกลุ่มปตท.ทั้งกลุ่มคอมเมิร์ซโดยเฉพาะ ซี พี Group กับ Central Group เอ โอ ที บวก Delta และไฟฟ้าคุณอีกเอาแค่นี้รวมกันนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดแล้วอะ แล้วคุณไปดูนะแต่ละกลุ่มเนี่ยโอ้โหลง ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นไม่มีลงแบบน้อยๆอ่ะ ถ้าคุณอีกเอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ market cap คูณสัก ห้า หก เอ่อสัก ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดก็ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่คือห้าร้อยจุดนะกว่าๆนะ เราลงมาทั้งหมดอ่ะหกร้อยบวกลบอ่ะถูกไหมคุณอีก นั่นหมายความว่ามันอธิบายได้เกือบหมดเลย แล้วพอดีตอนที่มันโลมากๆตอนเซ็ตสัก หนึ่งพันห้าสิบ แล้วกันผมจำเป๊ะไม่ได้ ตอนนั้นน่ะไอ้ห้าหกกลุ่มที่ผมพูดอ่ะ นิวโลหมดเลย ทุกตัว อย่างปูนร้อยยี่สิบอ่าบีกริมอะไรเก๋าสามสิบกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย เอ โอ ที ก็ยี่สิบกว่าบาท คำถามคุณอีก หุ้นพวกเนี้ย ไม่มีตัวไหนจะเจ๊งนะครับอันนี้แรกก่อนนะตัวที่สองอันที่สองครับถึงจุดหนึ่งถ้าใครมองระยะไกลขึ้นเนี่ยเหมือนที่ฝรั่งเขาพูดเมื่อกี้ที่ผมผมยกตัวอย่างให้ตัวข้อข้อเท็จจริงให้ฟังเนี่ย มันจะมีคนมาซื้อ คือมันถูกถึงจุดหนึ่งแต่ตอนแรกเนี่ยมันถูกแล้วมันไม่ลงแค่นั้นเองแต่ยังไม่มีคนมาซื้อ หุ้นมันก็ไต่ๆอยู่พันห้าสิบพันเจ็ดสิบพันแปดสิบมันวนไปวนมาอยู่สักพักหนึ่งใช่ไหม แล้วพอถึงจุดหนึ่งคนเข้ามาซื้อโอ้โหมันขึ้นเลย คราวนี้มาตอบคำถามคุณอีกแล้วว่าเอ้าแล้วถ้าเจรจาอย่างเงี้ยมันจะลงไปอีกเปี้ยงหนึ่งไหม มันต้องกลับมาถามนี้ก่อนนะว่า วันนี้ตลาดหุ้นไทยอ่ะ เอาที่ขึ้นมาก่อนกันส่วนใหญ่อะครับ มันคือหุ้นส่งออกหรือเปล่า ไม่ค่อยใช่นะครับส่วนใหญ่ ถึงจะใช่ส่งออกก็ไม่ใช่ส่งออกสหรัฐอย่างเช่นปูนเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับส่งออกสหรัฐนะครับ เกาก็ไม่เกี่ยว เอ โอ ที ก็ไม่เกี่ยว อ่าถูกไหมฮะ ซี อาร์ ซี เกี่ยวไหมฮะไม่เกี่ยว เห็นไหมฮะถ้าเราสังเกตดูนะครับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกโดยตรง ขึ้นเหมือนกันแต่ขึ้นไม่เยอะยังไม่เยอะมาก แปลว่าอะไรรู้ไหมครับแปลว่าหุ้นส่งออกประเทศไทยเนี่ยมันโดนกดลงไปเยอะละ แล้วรอบนี้เนี่ยเด้งตามตลาดขึ้นมาบ้างแต่ยังไม่เยอะยังไม่เท่ากับที่มันลงไปเยอะ แปลว่าผมยังเชื่ออย่างนี้ครับ ถ้าวันนี้เจรจาออกมาสมมติแล้วกันนะครับเท่าเดิม เท่าเดิมเนี่ยหุ้นพวกนี้อาจจะลงกลับไปตอนที่มันขึ้นมาไม่กี่วันเนี่ย แต่ว่าหุ้นพวกนี้ มันไม่ใช่ส่วนใหญ่ของตลาด ทั้งหมด ดังนั้นแปลว่า SET จะไม่ได้ลงเยอะ เราต้องแยกกันก่อนนะครับมิติมิติของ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 สหรัฐกับของอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับสหรัฐอะ ในตลาดหุ้นนะ นะครับ ประการที่สองคือโอกาสที่ มันจะไม่ออกมาสามสิบหกเท่าเดิมเอางี้แล้วกันฮะ ผมว่ามีสูง แต่เท่าไหร่เนี่ยผมไม่รู้นะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะตอนนี้ผมคิดว่าเราเห็นตัวอย่างเวียดนาม ถึงแม้จะโดน สหรัฐดัดหลังตอนสุดท้ายใช่ไหม <laughs> ขึ้นมาเนี่ยแต่เราเห็นตัวอย่างอินโดครับได้สิบเก้า หลายคนก็จะบอกว่า อินโดเนี่ยเขาให้เยอะเกินไปหรือเปล่า โหต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่เต็มไปหมดเลยแล้วก็ต้องลดให้เขาเป็นศูนย์อีกใช่ไหมฮะ ผมตั้งคำถามนี้ครับว่า อินโดเนี่ยประเทศเขาใหญ่กว่าเราเยอะนะครับ แล้วก็ ส่งออกไปสหรัฐนี่ก็เยอะขึ้น ประเด็นคือเขาที่เขายอมขนาดนั้นนะเพราะอะไรเพราะเขาผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับวันนี้ในวันที่ทีคิดของผมนะทุกคนต้องต้องถ้าไม่ใช่จีนนะครับ ผมว่าทุกคนคงต้องยอมสหรัฐไปก่อน เพราะว่าถ้าคุณไปขวางเขาตอนนี้เนี่ยคุณก็คุณก็เหนื่อยอ่ะ เจ็บหนัก ผมคิดว่าเมืองไทยอ่ะคุณจะลดจากสามสิบหกลงมาเหลือเท่าไหร่ก็ตามให้มันอยู่จากจุดหนึ่งอ่ะยี่สิบ ยี่สิบห้าอะไรก็ได้ เชื่อไหมฮะ ถ้าออกมาตรงนั้นนะยี่สิบ ยี่สิบห้าสมมติแล้วกันนะครับคุณเลยต่ำกว่าสามสิบเนี่ยผมว่าหุ้นก็ขึ้นแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะตอนนี้มันถูกไพรซ์ระดับสามสิบขึ้นอยู่แล้วล่ะไม่ใช่ระดับยี่สิบแน่นอน การที่หนึ่งประการที่สองคือ ถ้ามันต่ำกว่าสามสิบผมคิดว่ามันภาษาผมเรียกว่ามันบริหารจัดการได้ในระดับหนึ่ง เพราะอย่าลืมนะครับถ้าเราโดนยี่สิบห้าอย่างเงี้ย ไม่ใช่บริษัทไทยต้องรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สมมติบริษัทไทยบอกผมรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมยกตัวอย่างก็ได้ผมไปคุยกับ เอ ไอ มา กับอาหารสัตว์เลี้ยงเงี้ยโหนี่โดนหนักนะ ส่งไปสหรัฐเนี่ยหก หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะของรายได้นะ เขาพูดอย่างนี้ครับ ยังไงเขาก็ต้องรับ สมมติภาษีเหลือเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ต้องไปเจรจากับลูกค้าว่า อ่ะสมมติเหลือยี่สิบห้าแล้วกัน ผมรับได้เท่านี้คุณรับได้เท่าไหร่อ่ะแล้วคุณก็ต้องพาสไปเท่าไหร่ พาสให้ลูกผู้บริโภคสหรัฐอ่ะ มันก็เบื่อว่ามันเหมือนแบ่งอ่ะอย่างน้อยมีสามปาร์ตี้แล้วกันนะผมพูดอย่างนี้แล้วกัน แปลว่า เราสมมติเราโดนแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะผมสมมติคุณอีกว่าโดน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันโดนแวตแล้วกันนะหลับหูหลับตามันโดนแวตแล้วกัน เอ่อก็พอได้ใช่ไหม เอ่อ ผมคิดว่าหลักลักษณะมันจะออกมาอย่างนี้ ประการที่สองคือ สิ่งที่คนเป็นห่วงว่าเอาเข้ามาเยอะๆสมมุติแล้วกันนะครับเอาเนื้อหมูเข้ามาเนี่ยที่คนเขาคุยกันเยอะๆเนาะเอาข้าวโพดเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วเกษตรกรหรือคนเลี้ยงหมูเนี่ยจะตายกันหมด ผมผมมีวิธีคิดที่อาจจะต่างนิดหนึ่งนะ เราส่งออกไปสหรัฐ สี่หมื่น กว่าล้านเหรียญ โทษไม่ใช่ หกหมื่น กว่าล้านเหรียญ ปีที่แล้วเรานำเข้ามาหมื่นกว่า เราได้ดุล สี่หมื่น กว่าล้านเหรียญถ้าคุณคูณสามสิบกว่าบาทเนี่ยก็ล้านล้านกว่าบาทใช่ไหมคุณอีก สมมติที่เขาคุยกันนะว่า อุตสาหกรรมเนื้อหมูอุตสาหกรรมข้าวโพดอาหารสัตว์รวมกันทั้งหมดเนี่ย มันแสนกว่าล้าน ผมสมมุติเลยนะ ว่าแสนกว่าล้านที่ถูกกระทบ ผมสมมุติเฉยๆนะ คุณคิดว่าแสนกว่าล้านที่โดนกับอีล้านล้านกว่าที่ที่มันจะลดภาษีเนี่ยอันไหนมันเยอะกว่ากัน นะส่วนในแสนกว่าล้านเนี่ยถ้ามันโดนจริงๆเนี่ยผมก็เชื่อว่ารัฐบาลก็ควรจะ เอาภาษีที่มันลดตรงนั้นน่ะ มองยังไงว่าเอามาช่วยไอ้ฝั่งที่มันโดนนะ แล้วผมกลับไปมองกลับนะ สมมติคุณเนี่ยคิดว่าวันนี้ถ้าตลาดเนื้อหมูอะสมมติเนื้อหมูก็ได้ วันนี้ต้นทุนไทยเนี่ยมันแปดเก้าสิบบาทขายกันได้เป็นร้อยขึ้นอ่ะ แต่ถ้าคุณเอาเข้ามานะสมมติมันถูกกว่ายี่สิบบาทแล้วกัน ก็นั้นก็หมายความว่าผู้บริโภคก็จะได้สินค้าที่ถูกลงใช่ไหม คุณว่าดีมานด์มันจะขึ้นไหม หรือมันจะดีกับคนไทยที่ ใช้ว่าอะไรดีที่มีสินค้าที่ถูกลง ในช่วงนี้เพราะคนไทยตอนนี้ก็ตังน้อยลงไปเยอะนะนะ ผมก็เลยมองว่าจริงๆอ่ะทุกอย่างมันมีบวกมีลบ นั่นหมายความว่าถ้าเจรจารอบนี้ถึงเราจะต้องนำเข้าเนื้อหมูนำเข้าอะไรถ้านำเข้าพลังงานถ้านำเข้าอาวุธอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจหรอกเพราะว่าอะไรครับเพราะไงเมืองไทยมันก็ไม่มีอยู่แล้วครับ ยังไงก็ต้องนำเข้าผมไม่จะสนใจเรื่องเนื้อหมูสนใจเรื่องข้าวโพดอ่าเรื่องถั่วเหลืองอะไรพวกนี้มากกว่าถ้ามันจะกระทบ คนในประเทศ ผู้ปลูกในประเทศผู้เลี้ยงในประเทศซึ่งอันนี้ถ้ารัฐบาลเขาดูแลดีนะ ผมกลับไปมองว่าภาพใหญ่จริงๆอ่ะมันดีกับประเทศนะ แต่ถ้ากลับมาว่าสุดท้ายก็คือผมเชื่อว่าเลทจะต่ำกว่าสามสิบหก และตลาดน่าจะขึ้นมากกว่าลง ไม่ใช่ลงมาไม่ใช่ลงนะแต่ถ้าสมมุติมันออกมาสามสิบหกเลยแบบต่อรองไม่ได้เฟลอะไรเงี้ยนะ ผมก็คิดว่ามันอาจจะลงแต่ลงเฉพาะไอ้กลุ่ม กลุ่มอะไรอ่ะกลุ่มส่งออกสหรัฐเป็นหลัก เพราะว่าคุณเอกคุณคุณเอกคิดดูมันจะไปเกี่ยวอะไรกับปูนใหญ่มันไม่เห็นจะเกี่ยวเลย ปูนใหญ่เขาแทบไม่ได้ส่งอะไรไปสหรัฐเลยอ่ะ นะ มันมันมันผมว่าตลาดตอนนี้ มัน complicate มันซับซ้อนจริงนะแต่ผมว่านักลงทุนน่ะเก่งครับ เขาแยกออกหมดนะครับแล้วเดี๋ยวนี้นะ คุณเอกใช่ไหม เอ ไอ เนี่ยมันช่วยได้หมดอ่ะคุณติดอยู่ในมือถือนะโอ้โหคุณกดเข้าไปนะถามอะไรเดี๋ยวมันตอบคุณปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาเป็นชุดๆเลยคุณคิดว่านักลงทุนเดี๋ยวนี้เขาแยกไม่ออกหรอผมว่าเขาแยกออกนะ เขาฉลาดนะโอ้ผมว่านักลงทุนเดี๋ยวนี้เก่งอ่ะ ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะเพราะฉะนั้น เราต้องเราอย่าไปแอสซูมว่าตลาดเนี่ยมันเหมาเข่งแบบสมัยก่อนไม่ได้หรอก ผมผมเชื่ออย่างนั้นนะแล้วผมก็คิดว่าตลาดไทยตอนนี้ มันอาจจะไม่ได้ขึ้นเพราะเศรษฐกิจดีอาจจะไม่ได้ขึ้นเพราะรัฐบาลไอ้นู่นไม่ อะไรดีไม่ใช่ แต่มันขึ้นเพราะว่าหนึ่งมันถูกเกินไปต่างชาติเริ่มคิดแบบนี้กองทุนเริ่มคิดแบบนี้ สองก็คือความเสี่ยงต่างๆหรือความแย่ต่างๆที่มัน เคยตกลงมาในในในตลาดไทย ทุกอย่างเนี่ยคุณคุณอีกก็ไล่ไปอ่ะ ผมขี้เกียจจะไล่อ่ะมันเยอะมากอะนะ มันมันเหมือนกับ เหมือนบางคนเขาบอกนะฮะว่าชินแล้ว เจอเจอไอ้ไอ้เน่าไปเยอะๆบางทีก็ชินเป็นชินชินไประดับหนึ่งอะนะ ก็เลยทำให้ผมคิดว่า ไม่รู้ผมคิดว่าสิ้นปีอ่ะพันสองห้าสิบถึงพันสามเราน่าจะเห็นนะครับ